เทียบคีย์วัดเสียงได้อย่างสดใสน่ารักอมซนคำตอบเลยไปตกอยู่ที่นักร้องสาวมากความสามารถน้ำชาชีรณัฐที่นางเอกและผู้ผลิตรายการคนเก่งอย่างแอนทองประสม เลือกให้มาร้องเพลงประกอบการ์ตูนซูเปอร์ฮีโร่สวยช่วยได้ซีซั่น2 โดยมีนักแต่งเพลงระดับเทพอย่างพี่หนึ่งณรงค์วิทย์หยิบเพลงเก่าจากซีซั่นแรกมา arrange ใหม่ ให้น้ำชาได้ถ่ายทอดความสนุกของ3ซูเปอร์ฮีโร่คนสวย ยาย่าคิมเบอร์รี่และมากกี้ที่จะโลดโผนเป็นฮีโร่ช่วยโลก อย่าลืมติดตามความน่ารักสดใสแบบ Power Girl เริ่มออกอากาศเทปแรกวันอาทิตย์ที่ 6 ตุลาคมนี้เวลา 8:05 น.ถึง 8:30 น.ทางช่อง 3 ค่ะ
ชาก็จะเป็นตัวแทนของ น้องๆยาย่า มากกี้แล้วก็คิมเบอร์รี่
โหรู้สึกสวยขึ้นเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมใช่ไหมฉะนั้นเนี่ยพี่ก็เอาเพลงเดิมนี่แหละ
ค่ะ
ที่สมัยตอนซูเปอร์ฮีโร่หล่อช่วยได้มาทำดนตรีใหม่ให้เป็น pop dance เพิ่มความสดใสมากขึ้น
เงี้ยด้วยเป็นคนเสียงแหลม range เสียงสูงต่ำแหลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยรู้สึกว่ามันอาจจะเข้ากับเพลงการ์ตูนค่ะก็ขอฝากการ์ตูนเรื่องนี้ค่ะคือทั้งที่เป็นการ์ตูนที่สนุกแล้วก็ได้ดูเหล่าไอดอลของช่องสามทุกคนเลยมารวมตัวกันอยู่ในการ์ตูนเรื่องนี้แล้วก็พี่ๆเขาก็พากย์กันเองด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ได้ประโยชน์ด้วยหลายๆอย่างความสนุกแล้วก็ได้ทั้งประโยชน์แล้วก็ได้ฟังเพลงเพราะๆจากชาด้วยนะคะก็ขอฝากการ์ตูนเรื่องนี้ด้วยละกันค่ะ
ชาก่อน